หลังจากทำบุญ ใส่บาตรหยาดน้ำเสร็จเรียบร้อย ช้างผัดมาบัดนี้ค่ะ ท่านพระครูหรือว่าหลวงนากะ เอาอาหารให้ช้างพี่น้อง เพิ่นใจดีท่านพระครูเนี่ย ใจดีใจบุญมักทานค่ะ นี่ ช้างมาก็เอาอาหารให้ช้าง เอาให้ควานช้างนำค่ะ มีข้าวมีน้ำอาหาร เพิ่นก็บอกเอามาแบ่งปัน เอาน้ำพร้อมไปกินพี่น้อง ลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องก็พากันถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะ อันนี้ โยมพ่อเพิ่นเพิ่งเสียชีวิตไป กะ เสียใจนำเนาะ ดวงวิญญาณเพิ่นกะไปสู่สุคติละ มีบุญหลายอีหลี บุญช้างพี่น้อง ตักบาตรใส่บาตรหยาดน้ำเสร็จช้างมาทำบุญให้ช้างอีก เอาอาหารเอาข้าวเอาน้ำ คนเฮาเนาะชีวิตคนเราอะ มันไม่แน่ไม่นอน แล้วแต่บุญวาสนาค่ะ แล้วแต่บุญวาสนา อายุน้อยอายุมาก เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไป จะช้าหรือเร็ว ก็จากไปกันทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้อง จังใดก็ ทำความดีไว้เด้อ ทำความดีด้วยหัวใจ <laughs> โอ้ยก็แม่นแหละเนาะเฮา ทำความดีด้วยหัวใจนี่ เอาอาหารให้ควานช้างเพิ่น อันนี้สิเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บของ ทยอยส่ง ทางวัดนี่ ทางบ้านใหญ่บ้านน้อยเอามาเบิดถ้วยจานนะ เฮายืมเพิ่นเพราะว่าใช้เยอะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือกัน ยามงานเนาะ ก็รับชมรับฟังคลิปกันสดๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง Yaisom ก็สิพักแค่นี้แหละค่ะ เว้าก็บ่เก่งเลยจักสิเว้าเรื่องหยัง <laughs> เว้าเรื่องกินแล้วโอ๊ยคักแล้วเพิ่นมักหลาย ไปก็สิบ่อยากเป็นแล้ว โอ้ยเว้าแล้วก็อยากกินขึ้นมาแล้วได้บาดนี้ <laughs> โอ้ยว่าเล่นเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ รับชมกันเพลินๆเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเอาข้าวปุ้นให้เด้อค่ะเด้อได้และบ่ได้และบ่ข้าวปุ้น มากล้วยทางหลังหน้าตักให้เพิ่นน่ะเบิดและบ่
ของเรามันครบปีเลย
หมดและบ่ เออเอาไปแม่
เฮ้ยได้แค่ได้คลิปหลายแล้วเลย <laughs> ผู้โทรศัพท์มึงอยู่ไส
นั่นแหละ ตัวยังไม่ใช่
ถ่ายไว้ได้ไหมรูปช้าง
วิดีโอหรือถ่ายรูป วิดีโอบ่
วิดีโอเฮาอยากเฮ็ดเป็นอันนั้นก็ได้เฮ็ด
ภาพนิ่งไงบ่
เฮาอยาก ได้หั่นเด้ แต่ในมักบังกล้อง เออมีแต่เพิ่นน่ะเห็นแต่เพิ่นนะ เออจกกินเลยโอ้ยคักขนาด
เอานั้นออกไหม
เอาเศษไม้นะออก
เนี่ยอาจารย์ก็นึกว่าเราให้นะ
ถึกลมเนาะ อ๋อ แนวใดก็มีเบิดนะชู
ตกใจก็ได้ว่ามีช้างน้อย
เอ้ย เอาเออบุญสร้างมื้อนี้บุญสร้าง
ร่ำรวย
อ้วนขนาดนั้นปีนั่นครับ38
38 ปี38 38
38 ปีป้า
เอา
เออ เออ ให้เพิ่นกินเองในตะกร้านะ เออเดี๋ยวเพิ่นสิกินเอง <laughs> น้ำกินอาหารไปก่อน
สละเอาตักน้ำมาไว้ให้
ใส่คุ
แม่มา
เอาน้ำใส่ถังให้เขา
เอาน้ำมาแซคุนึงน่ะนะเพราะจะกินหรือบ่กินก็บ่เป็นหยัง
เออไปตะไหน เออแล้วแต่เนาะ
เออ
กินอาหารแล้วต้องกินน้ำ
เอาน้ำมาสักคุนึง ดีแล้ววะบัดนี้พญาช้างเข้ามา
เอ อ เออ
เออนั่นน่ะได้เห็นบุญในทาน
ได้บุญกุศลหลาย เอา คุณ
บ่แม่นนะน้ำเป็นขวด บ่แม่นน้ำเป็นขวดเด้
โอ้ยคน
โอ้สุรินทร์เนาะ โอ้ปั่นเขาปั่นให้ก็ชิดไว้
เพิ่นเก็บกิน เพิ่นเก็บกินเทื่อละหน่วยเนาะอันนี้
ตอนซื้อเพิ่นมาซื้อมาเท่าไหร่ สักล้าน
โอ้อันมรดก สร้างมรดก
เพิ่นก็กินไปเรื่อยๆเนาะ
ตกทอด โอ้อายุหลายเนาะ38 ปี
เกิดมาเป็น
จับได้บ่ <laughs>
ต่อไปเกิดเป็นเทพธิดา
โอ้ยเนาะแต่
แค่นี้บอก ระวางไว้นั่นแหละก็จะกินก็กิน
ห้าเดนะเออบ่ได้กินเนาะ
ตามธรรมชาติคือบอกค่อยกิน
<laughs> คู่นะ คู่น้ำให้ช้างกิน
อ๋อหลังจากกินเสร็จแล้วมันก็จะกินน้ำ แสดงว่าเมื่อเช้านี่ไม่ค่อยได้กินอย่างเลย
กินอาหารหรือยัง
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ไม่ได้กินเลย
กินยามกลางคืน เบิ่งโตช้างนะก็กินเท่าใดก็บ่ค่อยพอปานใด <laughs> เอ้า
ขนาดเสร็จ
วางไว้ให้ละสองคู่
หมดแล้ว
เพิ่นว่าตัวผู้หรือตัวแม่เพิ่นว่าตัวผู้โอ้ตัวแม่เออ ตัวผู้ก็มีงาแหละตัวผู้ ฮะ38 38 38
บ่กินเนาะ
โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วหุ่นโอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะช้างว่า กิน หมดแล้ว <laughs> ไปเดิน
บอกกินน้ำเลย
เอ้ ย อุ้ยผู้ บ่ได้ว่าแต่คนเนาะช้างก็ยังอายุหลายก็ยัง
เออ เจ้าพูดอย่างนี้
อ้าวโทรศัพท์ยี่ห้อราคาดี เออของค่อยพัด รุ่นโหล ไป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  เห็นอยู่ ป้า เรียบร้อยแล้วกองค่ะภูเขา รุ่นหนึ่งนี่กองถ้วยจานค่ะ ช่วยกันหลายคนช่วยกัน <laughs>
บอสตอนแรกผมว่าสิไปนะ มันก็เพื่อนมันอยู่มันเดินทางไกลนะ